ฮัลโหลค่ะแม่ หนูถึงแล้วนะคะ โอ้ยไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวหนูส่งรูปให้ดู บ๊ายบายนะ พี่พี่หนูไปด้วย
ไปไหนครับเนี่ย
เออหนูจะไปเที่ยวค่ะพี่
พี่รู้แล้วเราจะไปเที่ยวเราจะไปไหน
พี่ช่วยแนะนำให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
แถวเนี้ยทางของพี่เลย เดี๋ยวพี่พาไปขึ้นรถมาเร็วเร็ว
โอเค
ได้เวลาออกเดินทาง ลุย ขึ้นรถรางเขาวัง แต่ระวังลิงนะ ลิงจักจัก รักจริงๆ สดชื่น เริ่มทริปสายมู ชมเจดีย์วัดมหาธาตุ อย่าพลาดหนังใหญ่ ผนังโบสถ์100 ปีวัดเกาะ ลัดเลาะวัดกำแพงแลง อย่าลืมแวะขอพรวัดใหญ่ ตลอนสตรีทอาร์ต ชิมข้าวแช่แม่ออน อิ่มท้องกับร้านระเบียงริมน้ำ ตามด้วยอลัวบ้านครูปราณี
พี่พี่มากินด้วยกันสิคะ เดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง
ต่อแถวบัวลอยแม่ทม เดินชมถนนมีชีวิตพาณิชย์เจริญ ปิดวันหวานขนมโบราณร้านนกน้อย ใครว่าเพชรบุรีมีแค่ทะเล Amazing เพชรบุรี